ครับก็ดูเละเทะวุ่นวายนะครับ จาก teaser ที่ผมเอาภาพขึ้นนะครับ ก็ ทำการเปลี่ยนจอนะครับ เนื่องจากตัวเครื่องนี้เป็น ยี่สิบ นิ้ว จออะไรที่มาจะเป็น สิบเก้าจุดห้า นะครับ อารมณ์มันก็จะเป็นอย่างภาพ teaser ที่ผมเอาลงไว้ให้ก่อนเข้าคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่แปลงแล้วนะครับ จะเรียกแปลงได้ไหม นะครับ ใส่ดีกว่าเนาะ ใส่แล้วครับ มัน มันจะเห็นขอบออกมา นิดหน่อย นะครับ ก็อย่างน้อยยังได้จบงานนะครับ ไม่งั้นมันก็ต้องรอจอที่เป็น ยี่สิบ นิ้วแล้วก็หายากด้วย เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับว่า จะ ได้ไหมนะครับ พวกพอร์ตพวกอะไรไฮโวลต์อะไรใช้งานได้ตามปกติครับ ก็ กด นี่ครับไฟติดแล้ว ภาพมาไหมเนี่ย กดเปิดป่ะ อ๋อ เปิดแล้วนี่ หายไปไหน รอนานจังอ๋อไม่มีแบตเตอรี่ซีมอส เดี๋ยวรอภาพขึ้นกันนะครับ แบตหมดเหรอ อันนี้ก็มีไฟติดนะ นี่ backlight มาแล้ว เรารอไม่ถึงเขาจริงๆ <laughs> อ่ะโอเคครับ แบตเตอรี่ซีมอสน่าจะหมดด้วยครับผมก็พอใช้ได้ครับ ก็จะเห็นขอบ นิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าจบงานได้ครับ เนื่องจากที่อะไหล่เราไม่มี ยี่สิบ นิ้วนะ ก็เลยต้องเป็นลักษณะงานแบบนี้นะครับ เราจะใช้เฟรมเดิมนะครับ เป็นตัวยึด กับตัวเคสนี้ นะครับ จะเห็นว่า เฟรมเดิมเนี่ยจะเป็น เหล็กนะครับนี่ไหม เหล็กด้านในนี่คือเฟรมเดิม เฟรมใหม่ ต้องบอกจอใหม่ก็จะอยู่ด้านในนะครับ detail ก็จะเป็นลักษณะการใช้ แท่งกาวร้อนนะครับ เป็นตัว นี่นี่อันนี้เห็นชัดอยู่เห็นไหมครับ แท่งกาวร้อนแบบนี้เนาะ ยิง support นะครับ เราตั้ง balance ให้ตรงนะ เท่านั้นเอง ตัวจอเป็นตัวคูณ หนึ่งพันหกร้อย คูณ เก้าร้อย นะครับ ก็ ถือว่าจบงาน โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในการแปลงจอ Lenovo เอาว่าแต่ Lenovo อะไรเนี่ยเดี๋ยวดู Lenovo ตัวนี้ฝาหลังอยู่ไหนล่ะ ขอดูนิดนึงนะ ตัวนี้ก็ มาอาการ จอเหมือนกันครับ จอมันจะหายากแล้วครับ คือเบิกใหม่นี้มันก็ต้องใช้เวลาใช้ ราคาสูง อันนี้ไม่ใช่ เนี่ยครับ เป็น Lenovo ผมดูโมเดลให้นะ จะได้รู้ว่าโมเดลนี้แปลงจอได้ ไหนล่ะ ทำไมเขียนหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สอง ใช่โมเดลเหรอ นี่ไง สี่ สามสี่ศูนย์ นะครับ ก็ แปลงจอได้ ใส่ สิบเก้าจุดห้า ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจอเก่า จอเก่าผมก็ลอกออกมาเลย เอาเฉพาะโครง นะครับ อันนี้คือพิกเซลเสียแล้ว จอเก่า โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ผมก็จะมีงานช่างแบบนี้ลงเรื่อยๆนะครับ ผมถ้าสนใจ ซ่อมนะครับ ก็ direct จาก ติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งช่องทาง ติดต่อให้นะครับ เบอร์โทรผมเบอร์เดียวเลยนะครับ มีแค่เบอร์เดียวเท่านั้น ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ ครับ อารมณ์ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเห็นขอบ นิดหน่อยครับ ก็เป็นการเอาจอ สิบห้า สิบเก้าจุดห้า ใส่ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ก็สภาพก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ มีขอบนิดหน่อย แต่ว่าก็จบงานได้ครับ solution ก็ตรงพอดีนะครับ โดยที่ว่าเราหา จอ จบงานไม่ได้นะครับ ก็เลยจะต้องทำวิธีนี้ครับ โอเคครับ อันนี้ก็เทคนิคดีๆที่เอามาฝากกันนะครับ